สวัสดีครับ ตลาดเจเจจริงใจ
จริงใจมาร์เก็ตค่ะ
จริงใจมาร์เก็ตวันนี้มาเจอไอศครีมอะไรนะครับ
ไอศครีมโฮมเมดค่ะสไตล์เม็กซิกันค่ะ
ไอศครีมโฮมเมด สไตล์เม็กซิกัน
ใช่ค่ะไอศครีมเราใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติค่ะ ใช้ผลไม้แท้ค่ะครีมสดนมสดค่ะ แล้วก็รสที่ไม่ใช่ผลไม้ก็มีนะคะดูรสชาติในตู้ก็ได้นะคะมีหลายรสชาติเลยค่ะ ได้
พอดีมาเดินตลาดเห็นไอศครีมโฮมเมดแล้วซึ่งเป็นสินค้าคนไทยทำเองคิดเอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็รวยเองไม่แบ่งใครรวยหรือว่าไง
ก็ไม่รู้แล้วค่ะ
รับตัวแทนไหม
ตอนนี้ยังค่ะเพราะว่าเราเป็นแค่โฮมเมดเล็กๆค่ะทำเองเล็กๆแล้วก็ผลิตเองหมดเลยทุกตัว16รสชาตินี้ วิธีทำมันไม่เหมือนกันค่อนข้างยุ่งยากเราก็เลยแค่ค่ะเราก็เลยค่อนข้างทำที่จะแบบ
อืม
ละเอียดนิดนึงเนี่ยค่ะ
อ๋อถ้าใครไม่อยู่เชียงใหม่สวัสดีครับถ้าใครไม่ได้อยู่เชียงใหม่ก็คือหมายความว่าไม่ได้กินไอติมนี้แน่
ใช่ค่ะนอกจากว่าจะมีแบบออกไปออกงานอีเวนต์บ้างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็จะไปที่กรุงเทพบ้างนานๆไปทีค่ะแต่ว่าไม่บ่อย
ๆอ๋อ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าหลักๆก็คือขายอยู่เชียงใหม่ค่ะ
ขายอยู่เชียงใหม่ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ที่นี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเสาร์อาทิตย์ที่นี่ค่ะ
อืม อร่อย
รสที่ลูกค้าทานเป็นอะโวคาโดค่ะใช้เนื้ออะโวใช่ค่ะใช้เนื้ออะโวคาโดล้วนๆเลย
อะโวคาโด อืม
ตัดกับมะนาวค่ะเป็นพวกซอเบตใส่ไปนิดหน่อย
อร่อยครับเข้มข้นอร่อยดี
ค่ะแล้วสดชื่นแล้วก็ดีต่อสุขภาพ
อืมถ้าพี่กลับกรุงเทพไปพี่อยากกินก็ไม่ได้กินละ
มีลูกค้าจากกรุงเทพเขาก็สั่งกลับไปกรุงเทพอะค่ะก็คือแพ็คน้ำแข็งแห้งค่ะใส่น้ำแข็งแห้งในกล่องโฟมแล้วก็โหลดใต้เครื่องค่ะก็มีลูกค้าที่แบบ
พี่ก็ต้อง พี่ก็ต้องบินมาเชียงใหม่ อืม
ค่ะที่มาจากกรุงเทพเขาก็แบบถ้าเขามาเมื่อไหร่เขาก็จะสั่งไว้ก่อนเนี่ยค่ะแล้วก็แพ็คให้เขาไป
โอเคอย่างนี้ สั่งออนไลน์ได้
ค่ะ เอ่อ
ได้ไหม
ก็ติดต่อในเพจได้ค่ะ
โทรมาสั่งแล้วก็ให้เราแพ็คส่งไป
ใช่ค่ะ ทักมาใน
ส่งเคอรี่ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ค่ะคือส่วนใหญ่ตัวลูกค้าค่ะเขามาเชียงใหม่แล้วเขาก็คือให้เราแพ็คให้นะคะแล้วเราก็ค่ะก็แล้วเขาก็เอาแบบบิลกลับโหลดใต้เครื่องแล้วเขาก็เอาบิลกลับไปที่กรุงเทพค่ะ
โอเคถ้าใครสนใจ
ค่ะ
ลองสั่งทานดูได้ ถ้าเขาสนใจสั่งแล้วเราจะส่งยังไง
<laughs> เดี๋ยว
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวต้องค่อยว่ากันอีกทีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเดี๋ยวให้น้องเขาฝากเบอร์โทรไว้แล้วกัน
ค่ะ ได้ค่ะชื่อ
เพจด้วยเพจด้วยเพจด้วยชื่อเพจ
เพจค่ะชูปาเลตาเป็นโลโก้ตัวนี้นะคะ search ตัวนี้ได้ค่ะหรือว่าชื่อก็อยู่ตรงด้ามไม้ที่ลูกค้าถือค่ะตรงนั้นก็ search
เบอร์โทร
ข้อมูล เบอร์โทรอยู่ในเพจเลยค่ะ0867089ค่ะ7609360ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอเคถ้ามาเชียงใหม่ อร่อยดีครับที่สำคัญคือ ไม่ได้ใส่นมเนาะ
ใช่ค่ะ
สำหรับคนรักสุขภาพตัวนี้ก็โอเคอยู่
ก็มีรสที่ใส่นมและไม่ใส่นมค่ะแต่ตัวนี้ไม่ใส่นมค่ะคือมีหลายหลากหลาย
ผมเลือกที่จะตัวไม่ใส่นมอร่อยดีครับ
ค่ะ
กินอะโวคาโดหอมอร่อย ถ้าสนใจติดตามเพจน้องเขาได้เลย
ใช่ค่ะ
ติดต่อน้องเขาได้เลย
ค่ะ
ถ้ามาเชียงใหม่ก็ได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะหรือว่า
ที่ตลาด
ใช่ค่ะหรือว่า
จริงใจมาร์เก็ต
มีแผนที่ร้านค่ะอยู่ในเพจเหมือนกันค่ะ
ที่ร้านก็อยู่ในเพจร้านอยู่แถวไหนครับ
อยู่แถวแถวทางขึ้นดอยสุเทพค่ะแถวแถวแยกภูคำเลยนิมมานมานิดหน่อยค่ะ หาไม่ยากเท่าไหร่
อ๋อ โอเคแล้วติดตามกันที่นู่นได้เลย
ค่ะ ใช่